สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คลิปแรกของปีนี้พบกับการติดตั้ง ตัวตัดหญ้า รถขุด ถอดบุ้งกีออกแล้วเราก็ใส่ตัวตัดหญ้าเข้าไปนะครับ การทำงานเราใช้ น้ำมันจากลายแยกหรือลายสวิตช์พอร์ตนะครับ ในการ ดันน้ำมันไปที่ตัวชุดเฟืองเกียร์ทำให้เพลา ของตัวตัดหญ้าหมุน ตัดหญ้ารุ่นนี้ออกแบบมา ให้หมุนทางเดียวนะครับ ซึ่งจะมีน้ำมัน เป็นท่อตรงกลางที่ที่เป็นวาล์วน้ำมัน ป้องกัน น้ำมันตีกลับด้วยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อจาก ช่องของลายแยกหรือสวิตช์พอร์ตแล้วด้านปลายเราก็เป็น copper เสียบ
นี่นี่ ตัดข้าง
เข้าไปกับตัวตู้ตัด
ได้
แล้วก็จัดสาย
แล้วอันนี้ก็ยื่นมานี่ไง
ให้มันเรียบร้อย
เราเหลือขันอันนี้ ขันนี้
การติดตั้งไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ มีเพียงแค่น้ำมันท่อสายน้ำมันแค่สองสายเท่านั้นเอง
ตัดไม่ได้แล้ว
แต่เราก็ควรที่จะขันให้มันแน่นนะครับป้องกัน
ไม่ มือน้ำมันยังเปียกติดมือเลย
น้ำมันไฮดรอลิกรั่วไหล คลิปนี้เราติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งแล้ว หลังจากนี้เราจะนำไป ทดลองตัด ตอนนี้ช่างเราก็
วาล์วน้ำมัน
ทำการเปิดวาล์ว น้ำมัน ที่ลายแยกหรือสวิตช์พอร์ตนะครับ
ฝา
เพื่อให้น้ำมันเข้าไปที่
เราจะลอง
ตัวตู้ตัด
เสียบไว้ตรงนี้ ผมจะหมุน
รุ่นนี้จะเป็น ใบมีด ตัดแบบใบค้อนนะครับ ลักษณะคล้ายๆค้อนหรือคล้ายๆจอบนะครับ ใบมีดเลือกได้นะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบค้อนหรือว่าเป็นใบวายนะครับ ถ้าใบวาย เหมาะกับ หญ้าที่เป็นสนามหญ้า แต่ถ้าใบค้อนนี่ได้ทุกสถานการณ์ครับ กิ่งไม้กิ่งกระถินก็ตัดได้นะครับ ใบตัวนี้ เราลองตะแคง ดูมุมดูองศาก่อนนะครับว่าสายที่เราเชื่อมต่อนั้นจะมีการ บิดงอ หรือมีการบีบทับกันหรือเปล่านะครับ เราสามารถตะแคงตัด ไปที่ยอดไม้ได้นะครับ แบบนี้ ไม่มีการติดขัดอะไรแล้วนะครับ สาย เดี๋ยวเราจะลองหมุนกันนะครับ หมุนปั่นดูนะครับ ตัดหญ้า ติดรถขุด ก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป ลงหน้างานจริงๆ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าตัดแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ